ไม่ต้องรับความคิดเห็นนะ สวัสดีครับ สามสิ่งสามอย่างที่ต้องเตรียมก่อนที่จะ ยื่นเอกสาร กู้สร้างบ้านบนที่ดินของตัวเอง มีอะไรบ้างครับวันนี้ มาให้ความรู้สำหรับพี่น้องที่ มีที่ดินอยู่แล้ว แล้วก็มีงานทำมีเครดิตบูโรแล้วก็เช็ควงเงินเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะยื่นกู้ครับรู้แล้วว่า ตัวเอง จะกู้ได้เท่าไหร่ รู้แล้วว่า จะสร้างบ้านแบบไหนยังไง ครับ เขียนแบบอะไรทุกอย่างจบแล้ว เรามาดูว่าสามอย่างที่ต้องเตรียม ก่อนที่จะยื่นกู้เนี่ยครับ ต้องเตรียมอะไรบ้าง ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีครับกับน้องมินน้องมินที่วันนี้ไปโอนกันมาครับบ้าน สุวิมานวิวบ้านแดงใหญ่ คือจองกันตั้งแต่ ตอกเสาเข็มอะครับยังไม่ตอกเสาเข็ม <laughs> จองกันตั้งแต่ตอกเสาเข็มเมื่อ ไปปลายปีที่แล้ว ก็เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ครับก็เหลือ ตัวบ้านเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์คราวนี้ก็จะเหลือพวกของแถมสวัสดีครับน้องครับน้องพีท ก็จะเหลือของแถมที่จะจัดการให้ ครับวันนี้จะให้ความรู้เรื่อง สร้างบ้านบนที่ดินของตัวเอง ที่จำเป็นที่ต้องยื่นกู้กับธนาคาร มันต้องเตรียมอะไรบ้าง นะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับเข้าเรื่องเลย ข้อที่หนึ่งเลยที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมตัวเรานี่แหละหลังจากที่เรารู้แล้วว่าไม่ติดบูโรนะครับไม่ติดอะไรแล้วนะครับ ก็ รู้วงเงินด้วยนะครับเราก็เตรียมเอกสารเอกสารที่ต้องเตรียมเลยก็คือสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะครับ สลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือน statement ย้อนหลังหกเดือน หนังสือรับรองเงินเดือน ถ้าใครมีคู่สมรสก็ ทะเบียนสมรสพร้อมกับ สำเนาบัตรประชาชนคู่สมรสด้วย อันนี้ในกรณีเตรียมตัวนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ บริษัทมี เอ็ม โอ ยู กับธนาคารธอส ก็ขอหนังสือรับรองสิทธิ์ มาด้วย นะครับสอบถามได้จากหน่วยงานของเราเลยว่า บริษัทที่เราทำงานอยู่นะครับมี เอ็ม โอ ยู ไหมมีทำได้ทำสัญญากับธนาคารธอสหรือเปล่าถ้ามีก็ขอมาด้วย ครับ ก็เตรียมตัวนั่นคือเตรียมตัว เตรียมตัวก่อนที่จะไปยื่นกู้ครับ ข้อที่สองเลยก็คือ เตรียมที่ดิน นะครับเตรียมที่ดินให้พร้อม ข้อสองข้อสามเนี่ย ข้อสองโอโอเค ข้อสองนี่คือเตรียมเอกสารเรื่องบ้านอืมครับที่ดินเรามีอยู่แล้ว ที่ดินเรามีอยู่แล้วนะครับเราเตรียมเอกข้อสองคือเตรียมเอกสารเรื่องบ้าน มีอะไรบ้างครับมีแบบบ้าน แบบบ้านก็จะมีแบบสำเร็จ กับแบบที่ จ้างเขาเขียน แต่ก็แนะนำให้เป็นเขียนใหม่นะครับเขียนใหม่เลยมันจะได้ลง ได้ลงล็อกกับที่ดินของเราบางคนมีที่ดินที่จำกัดอาจจะ ห้าสิบวาหกสิบวาหน้าแคบหน้ากว้างแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นถ้าซื้อเข้ามาเนี่ยบางครั้งซื้อมามันอาจจะ ระยะมันอาจจะไม่ได้นะครับแนะนำให้ เขียนใหม่ เขียนแบบเนี่ยก็มีสองอย่างหนึ่งก็คือจ้างฟรีแลนซ์เขียน อันที่สองก็คือ อ่าให้บริษัทที่สร้างบ้านให้เรานะครับเขียนให้เลย ผู้รับเหมาบริษัทที่เขาจะสร้างบ้านให้เราให้เขาเขียนให้เลย ครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นแล้วแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางที่ก็รวมกับ บ้านไปเลยรวมกับราคาบ้านไปเลย แบบบ้าน บี โอ คิว เขาก็จะถอด บี โอ คิว ให้เรียบร้อยก็คือปริมาณงานก่อสร้างบ้านหลังนั้นๆ ครับว่าเท่าไหร่ยังไง แล้วก็ใบขออนุญาตก่อสร้าง สามอย่างที่ต้องเตรียม สำหรับ เรื่องบ้าน นะครับสำหรับเรื่องบ้าน สำหรับตัวบ้านเนี่ยครับ คือ บ้านเนี่ยนะครับ เราได้แบบมาแล้วเนี่ย เราจะให้ใครสร้างให้ก็ได้ ราคากลางปัจจุบันมันก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นเจ็ดพัน อ่า หมื่นสามพัน ถึง หมื่นแปดพัน ประมาณนี้ต่อตารางเมตร นะครับถ้าบริษัทใหญ่ๆมีมีอ่านั่นหน่อยก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปหน่อยนะครับ ก็เลือกเอานะครับเลือกเอาบริษัทที่เรามั่นใจ นะครับที่เราติดตามอยู่ที่เราชอบว่าจะสร้างบ้านให้เราเสร็จแน่นอน <laughs> สำคัญนะครับตรงนี้ จะสร้างบ้านให้เราได้ดี ในมุมมองของเราแล้วก็สร้างบ้าน ให้เสร็จ ตามกำหนดการที่เราต้องการ แบบที่เราอยากได้ มากที่สุด ก็ตัดสินใจเอาแต่ถ้า ใครนะครับอยากได้ถูก อยากได้ถูกนะครับก็ ซื้อวัสดุเองแล้วก็จ้างช่างแถวบ้านนะครับ สร้างให้ แต่เราก็ต้องมีเวลาที่จะบริหารจัดการเรื่องของซื้อวัสดุก่อสร้าง ซื้อ อุปกรณ์ก่อสร้างทุกอย่างวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ดูหน้างานด้วย ตรงนี้นะครับถ้าอยากได้ถูกลงมานะอยากได้คอร์สที่มันถูกลงมาอาจจะมีวงเงินที่จำกัดนะครับ ในการที่จะก่อสร้างบ้านหลังหนึ่งครับ ก็สร้างเองได้ หมายความว่าจ้างช่างที่เป็นช่างแถวบ้านนะครับให้เขาสร้างให้เราได้แต่เราต้องควบคุมดูแลด้วยนะครับ ไม่งั้นโอกาสที่จะ ออกมาไม่ได้ดังใจเรานี่สูงมากๆเลย ก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับในส่วนข้อสองก็คือ เตรียมแบบบ้านนี่แหละครับพร้อมทั้งคนก่อสร้างด้วยผู้รับเหมานะครับคนที่จะมาสร้างบ้านให้เราเนะ เตรียมให้พร้อม ข้อที่สอง ตกลงราคาอะไรให้เสร็จสรรพเรียบเรียบร้อยนะครับแล้วข้อที่สามก็คือ เตรียมที่ดิน บางคนอาจจะมีบ้านเก่าอยู่ เป็นบ้านไม้ครึ่งปูนครึ่งไม้หรือใหม่เพื่อที่จะ สร้างบ้าน หลังใหม่นี่แหละครับ ก็ตรงรื้อนี่ก็ ถ้าเราไปตรวจบูโรตรวจเครดิตอะไรมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเป็นห่วงครับรื้อได้เลย ไม่มีปัญหาเขายื่นไปเรารู้วงเงิน เราก็ผ่าน ก็ได้แต่ถ้าใครยังไม่ชัวร์ ก็ให้รอให้อนุมัติก่อนค่อยรื้อ เพราะเขามีระยะเวลาอยู่ว่า หลังจากที่อนุมัติแล้วต้องอกี่วันกี่วันสร้างนะครับเพราะตรงนั้น รื้อบ้านเนี่ยก็ประมาณสามวัน ไม่เกินห้าวันเนี่ยเสร็จแน่นอน ถ้าไม่หลังใหญ่จริงๆครับ ส่วนมากหนึ่งถึงสองวันก็เรียบร้อยแล้วถ้าเป็นบ้านไม้ เอาเต็มที่เลยไม่เกินสามวัน แล้วก็เคลียร์พื้นที่ ถมดินอีกสักสามวันปรับพื้นที่ให้มันได้ระดับที่เราพอใจหรือใกล้เคียงกับข้างบ้าน นะครับถ้าเราสูงกว่าเขาเกินไปก็ไม่ได้อีกเขาก็แต่ละพื้นที่แต่ละอบตเทศบาลก็จะมี กฎหมายควบคุมอยู่เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีเรื่องการถมที่นะครับต้องระดับเดียวกันกับ อาจจะสูงกว่าถนนมาสักห้าสิบเซนนะครับ หรือเมตรหนึ่งแต่ถ้าข้างเขาขึ้นเป็นเมตรแล้วเราจะเป็นห้าสิบเซนก็ไม่ได้เราต้องขึ้นเป็นเมตรแล้ว เพราะฉะนั้นต้องดูเฉลี่ยข้างๆแล้วก็ถนนด้วย นะครับเดี๋ยวผู้รับเหมาก็คงจะ ให้คำตอบในเรื่องนี้ สำหรับข้อสองถ้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สอบถามด้วยสอบถามเพื่อนบ้านข้างๆด้วยแถวนั้นด้วยว่าระดับที่เราก็ตัวเองต้องการด้วยว่าสูงจากพื้นเท่าไหร่ดี ที่พอเหมาะกับเราแต่อย่างน้อยก็ข้างหน้าบ้านก็อย่าให้ต่ำกว่าห้าสิบเซนตัวบ้านก็จะสร้างเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ หกสิบถึงหนึ่งเมตร ตัวบ้านนะครับจากพื้นที่ถมแล้วเพราะฉะนั้นมันสูงอยู่แล้วนะครับห้าสิบเซนก็น่าจะพอเหมาะพอดีกลางๆกลางๆนะครับ แต่ก็รอยุบตัวด้วยอาจจะเพิ่มมาสักหกสิบเจ็ดสิบให้ ดูดินมันยุบลงด้วย อ่านี่เตรียมพื้นเตรียมดินนะครับเตรียมสามนี่คือเตรียมพื้นที่ อ่าที่เราจะก่อสร้าง อืม อ่า ขอ หลังจากที่ นะครับอ่าอันนี้เสริมให้หลังจากที่เคลียร์พื้นดินถ้าบ้านที่ไม่ต้องรื้อครับเราก็ถมไว้เลย ปรับไว้เลยถ้าถมไว้เป็นปีก่อนหน้านี้ก็ยิ่งดีครับส่วนมากก็จะถมไว้ก่อนนั่นแหละพอจะสร้างจริงก็เอาเข้ามาอีกนิดนึง ได้ครับคราวนี้ หลังจากที่เตรียมแล้วก็ยื่นเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว อนุมัติถึงขั้นอนุมัติแล้วนะครับเราต้องไปขอ ขอน้ำ ครับขอน้ำขอไฟ ชั่วคราว อืม บางที่ ก็บริษัทหรือว่าผู้รับเหมาไปเป็นคนดำเนินการให้ ในเรื่องของน้ำของไฟเพราะว่าเขาต้องเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทที่สร้างบ้าน ผู้รับเหมาที่สร้างบ้านทั้งน้ำทั้งไฟค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบ ครับก็ตกแล้วแต่จะตกลงกันครับเรื่องนี้ ถ้ามันใกล้มันไม่ยากติดกับบ้านชาวบ้านเขาก็ต่อได้เลยแต่สุดท้ายเราก็ต้องไปขออยู่ดีนะครับขอไฟเพื่อเข้าบ้านตัวเอง แต่ถ้า มันมีบ้านเก่าอยู่แล้วมันมีทะเบียนบ้านเก่าอยู่แล้วมันไฟมันมีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นน้ำก็มีแล้วไฟก็มีแล้วแต่ถ้าในกรณีที่เป็นที่เปล่าเลยยังไม่มีบ้านยังไม่มีนะแต่มีน้ำผ่านมีแล้วก็ขอทางเทศบาลทางอบตที่เราอยู่ ครับเตรียมไว้สำหรับ งานก่อสร้าง พอเวลา ลงมือจริงมันก็จะได้เริ่มต้นได้ทันทีเลย ครับนี่เตรียมสามอย่างนี้เตรียมให้พร้อม รับรองการสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเองจะกลายเป็นเรื่องง่าย ครับวางแผนให้ดีสำคัญทั้งสามอย่างเลยตั้งแต่ข้อที่หนึ่งตัวเอง ครับข้อที่สอง บริษัทรับสร้างบ้านผู้รับเหมา แบบบ้าน ข้อที่สามก็คือที่ดินสำคัญทั้งสามอย่างเลยถ้าทำสามอย่างนี้พร้อมหมด เราก็จะได้สร้างบ้านกันแบบ สบายใจ นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีสำหรับพี่น้องหลายๆคนที่กำลังสร้างอยู่แล้วก็ได้ผู้รับเหมาได้ คนก่อสร้างที่ดี ครับไม่ทิ้งงานงานออกมาเป็นที่พอใจครับก็ขอแสดงความยินดีทุกคนทุกท่านด้วย ครับแล้วก็ สำหรับตัวผมนี่ก็รับตั้งแต่ ออกแบบ นะครับ ออกแบบบ้านเขียนแปลนบ้านก่อนออกแบบเขียนภาพ สาม ดี เขียน บี โอ คิว ทุกอย่างจบหมดเลย นะครับถ้าไม่สะดวกที่จะมาขออนุญาตก่อสร้างเราก็ดำเนินการให้ไม่สะดวกเรื่องน้ำเรื่องไฟเราก็จะดำเนินการให้ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกที่จะมากลับไปกลับมาครับค่าใช้จ่ายสูงเดี๋ยวเราดำเนินการให้ ครับ จนถึงขบวนการก่อสร้าง ยื่นกู้เอกสารยื่นเอกสารยื่นกู้ กับธนาคาร จนได้รับอนุมัติแล้วก็ก่อสร้าง ครับ ก็จะทำจนเสร็จสรรพทุกขบวนการ แล้วเราจะไม่ได้เบิกงวดแรก งวดแรกมา ลูกค้าก็อาจจะเก็บไว้หรือเอาไปใช้จ่ายก่อนก็ได้เราจะเบิก งวดที่สอง <laughs> งวดแรกยังไม่เบิกนะครับสร้างให้ก่อน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับเรื่องของการ ทิ้งงานนะ งานไม่เสร็จ ทิ้งงานก่อนอ่านะครับ งานไม่เสร็จตามกำหนดพวกนี้ครับสบายใจได้เราทำให้เต็มที่และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นเกรดดีนะครับเกรด เอส ซี จี ซะส่วนมาก ถ้าไม่ได้ก็จะเป็นที่ใกล้เคียงกันวัสดุตัวไหนที่ ไม่มีก็จะเป็นเกรดใกล้เคียงกัน นะครับผมฝากไว้ด้วยครับกับอีก งานรับสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเอง รับดูแลตั้งแต่ ต้นจนจบทุกขบวนการ ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ